มาฮอดกะของบ่าวสินเด้โตนี้ โอ้ เพิ่นหมานเลยนี่ แล่นก็ยังบ่ทันได้ตายเลยเด้ เพิ่นจับเอาเลยเด้ เพิ่นเอากับดินเลย เฮ็ดตามในเสียหลังเพิ่นหลังมัน โอ้เนาะ เขียวอุ้ยเลย นะ ลองสะ มอน เฮ็ดคำน้อยแท้ อาหารมีถือปะบ่มันนี่
ข้าวฮ้อน
ข้าว
กินก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน
กินก็ เอา สบายดียามแลงๆ มื้อนี้ข้อยก็มาป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้นะ มาพร้อมมันของบ่าวม่อน ตอนนี้กะเขาบ่าวม่อนไปก่อนแล้วค่อยย่างตามหลังเขาพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงนกเต้นแต่อยู่กลางด่านเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง ฮอดด่านละเดี๋ยวนี้ ชมบรรยากาศยามแลงๆ เลย โอ้ นกแต่โหงลูกบ่ โอ้ แต่อยู่พุ้น โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่ ยามแลงๆ ตะเว็นกำลังสิตกดินเด้อนี่ โอ้ แสงแดงกะลาดอยู่ โอ้ ช่วงนี้นะ สามคนพี่น้องเอ้ย จักมีเพ้อๆ ได้นะ ข้อยก็ยังบ่รู้จักนะ มีแต่ม่อนโซน แล้วเขาละออกมาก่อน ข้อยสิออกตามหลัง เขาสิขึ้นไปหาเขา จักสิพบบ่พบเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่พบก็ผู้เดียวเลยมื้อนี้นะ คันบ่พบก็ไปผู้เดียว ค่ำเสื้อนอนหั้น คันบ่พบเขาบ่ม่อนนะ เพราะว่าเขาสิอยู่จุดเลยนะ เฮาสิไปหาเบิ่งก่อน เพราะว่าเขาออกมาก่อนแต่เช้านี่ ข้อยออกมามื้อแลง ตอนนี้ก็ฮอดด่าน ฮอดด่านลงพี่น้องเอ้ย ข้อยสิลัดลงพู้นแหละ หัวภูน้อยนะ พู้น โอ้ มันข้อยสิไปนะ เป็นหัวภูตัวนั้นแหละพี่น้อง ตัวนี้นั่นเป็นโล่งโกนเด้ นี่ลงไปนี่เป็นพักโกนไปเรื่อยๆ ไปแล้วก็หึ้นหึ้นหึ้นจักสิฮอด นอนเฮาสิพักนั่นนะ โอ้ บรรยากาศยามแลงๆ เสียงจิกจั่นฮ้องแซวๆ เดือน 7 แล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ฝนบ่ตกไปซิมันฮ้อน ตอนนี้ก็ข้อยก็ฮอดด่านที่กุบกับแล้วนะ โอ้ย พี่น้อง ปีนภูขึ้นมา เพราะว่าเขาบ่ม่อนเบาะนะ เขาเว้าสินอนอยู่ด่านถ้ำผู้ไห้ ด่านสูงพี่น้องเอ้ย คันว่าเฮาขึ้นไปหาเขาบ่เห็นนี่ก็ เฮาก็สิพักหั้นก่อน พักหั้นก่อนแล้วก็ เฮาสิหาเฮ็ดกินกินข้าวก่อน เฮาสิกินข้าวแล้วเดี๋ยวนี้ ค่ำเลย บรรยากาศยามแลงๆ ตัวนี้คือด่านที่กลับเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเชิงนี้นะ ขึ้นไปด่านสูง ค่อยสิขึ้นไปนี่แหละ มันขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง เมื่อยๆ เดี๋ยวนี้นะ ย่างปัก ปีนภูขึ้นมา เดี๋ยวนี้ก็ค่ำแล้วนะ ข้อยก็ได้ไต่โคมแล้วบัดนี้ จักไปแล้วอยู่ในนี้ จะกรอกกิ๊กๆ นะ เมื่อกี้นี่พี่น้อง อยู่กกไม้รอดนี่ นี่ ยังหาพอมีเห็นไปแล้วเลยนี่ กรอกกิ๊กๆ นี่ เฮ้ย เหนือเขาบ่เห็น จักแม่นไปแล้วเลยนี่ อยู่ดูโกนไปรอดนี่บ่ โอ้ย ขึ้นได้ขึ้นไปแย่เบิ่งนี่ บ้าง เพราะว่าไปเลยแล้วมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไต่โคมแล้วเดี๋ยวนี้ ยังบ่ฮอดอยู่เลย มันเขาบ่มอนอยู่นะ ค่อยสิไต่โคมเข้าไป มืดเลย ตอนนี้เฮาก็ฮอดด่านสูงแล้วเนี่ย มันมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ได้ไต่โคมแล้ว ตอนนี้เฮาก็ฮอดเลย ถ้ำของไห้เนี่ย ฮอดต้นเขาบ่มอน แล้วจักเขาแม่นเขาบ่มอนจักเพิ่นได้ โอ้ แสงไฟ แสงไฟเลือดเลือด มานบ่ อ๋อ ตะ ทีมงานมานเนาะ มานเห็ด
ได้แต่เห็ดแล้วก็ดิ นกเป้า
โอ้ กินให้ปะ
กินให้ โอ้ ทางขึ้นดันไม่
โอ้ มาไล่ขึ้นไปจอบบ่ เนื้อมันกินบ่ เห็นมันกินบ่
มาให้แดงสลาน มาให้เลิงได้ มาให้เลิง กินไปซะ น้อยน้อย ซ้ำหัวปลาหมึก
กินอะไร
กันขึ้นจอบผู้ละ มื้อเช้าละ เอาอุ้มไปแขนผู้นอนแถวนั้นเลย มื้อเช้าละจอบลงมา
แต่ทางคนทางมันเนาะ มื้อเช้าเนาะ
เอาบ่ เม็กไปการ มันมีลุ้น ฟานห้าม
ได้เพื่อยิงเพเพ
ไม่ยิงพอได้
บ่ อย่าว่าเจ้ายิง
บ่
เขาเลิกบนห้ามผู้ฟานนะ
ฟานแม่นอ่อนเห็นบ่ ทำลงด้าน อัน วังกูแค้นนี่ ฟานแม่นอ่อนมาสุดแล้วนี่ เฮาก็มาฮอดแล้วนะ ทีมงานเขาบ่มอนก็มาก็พบ ประสบพบพ้อจบเจอพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่เห็นเขาแล้ว ว่าสิได้ไปนอนผู้เดียวละมื้อนี้นะ มาพอดีเลาะเข้ามาเห็น เพิ่นก็ได้ จักเพิ่นได้เพิ่น สินเพิ่นก็นั่งอยู่ โอ้ ได้เพิ่นนี่นะ
บักสีขา บักสีขา
อ๋อ หมานแท้เนาะ มามื้อแรกนี่นะ เออ โตแล่นเนาะ เออ
พานสินเด้
พานสิน โอ้ ของพานสินตัวนี้เนาะ
เอากับดินเลย
เอากับดิน บ่มีหมาก็ได้แล่นพันกับดินเนาะ
หมานก็ หมานก็มา
หมานก็มา แสดงว่ามาดอนบ่ได้เอามานำมื้อนี้เนาะ
บ่ นี่นกเป้า
นกเป้านี่ก็แม่น
อ๋อ อันนี้ของหมอม่อน
อันนี้ของพรานม่อนเพิ่นได้นกเป้า โย่ เฮ้ย มันมีไปบ่เฮ้ย
บ่ มันนี่ มามื้อแรกก็หมานเลย
มามื้อแรกก็หมาน ทั้งนกเป้า ทั้งอันได้แล่น พรานสินเพิ่นเอาแล่นกับดิน โอ้ สุดยอดเลยได้อเสี่ยวนี้เนาะพี่น้อง โอ้ ผู้นี้ก็เพิ่นมาร่วมทีมงานใหม่อันนี้
มาลองใหม่
มาลองใหม่ มาก็ปั๊บมือหมานเลยเนาะ
มาก็หมานโลด โอ้ แก้วนะทีมงานนี่ได้เลิงเลย
<laughs>
แต่มื้ออื่นหวังว่าสิหมานอีกนะ
มื้ออื่นแฮงหมานแล้วมื้ออื่น นี่เฮาสิเฮ็ดเมนูเพิ่นแล้วกินมื้อนี้นะ
โอ้ มื้อแลงนี่ว่าจะกินนกเป้า นกเป้า
นกเป้าบ่
เยอะ ฟักนกเป้าหล่นใส่เห็ด ได้เห็ดบดมาพร้อม
เห็ดบด เห็ดบดบ่เห็ดตาบ
เห็ดตาบก็ได้ เห็ดบดก็ได้
เห็ดตาบ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดตาบเนาะ
เห็ดโป๊ะ
เห็ดโป๊ะ
โอ้ย แม่นฟ้าเป็นก้อน จับเขียดมาปิ้งอีก
มาฮอดกะของบ่าวสินเด้ตัวนี้ โอ้ เพิ่นหมานเลยนี่ แล่นก็ยังบ่ทันได้ตายเลยเด้ เพิ่นจับเอาเลยเด้ เพิ่นเอากับดินเลย โอ้ เพิ่นจอบเก่งเลยนี่ โตใหญ่เลยนี่
ยิงถือสองลูก ถือขาหน้ากับขาหลัง ลูกบ้าน
เพิ่นยิงเอาบ่ อย่าว่าจับเอากับดินเลย
บ่แล้ว
<laughs> มากะครบทีมงานแล้วบัดนี้ เพิ่นดังไฟเลย เพิ่นมาร่วมงานใหม่ได้นี่นะ ในเลิศซื้อสองนะ
สองบ่ พรานเอ็ด
ฮะ
พรานเอ็ด
พรานเอ็ด โอ้ มีเคยเห็นจักเทื่อเลยนี่ฮะ ก็มาพบชุดนี้แหละ
สบายดีเด้อทุกคนเด้อ ฝากติดตามช่องนำเด้อ
เพิ่นมาร่วมงานใหม่ได้นี่
มาใหม่
มาเทื่อที่แรกเลยเนาะ
ที่แรกเลย
เฮาก็มาฮอดที่พักแล้ว มาพบทีมงานแล้วเลยคู่คน สี่คนพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสาม ก็บ่ฮู้ว่าสิมาสี่นะ มาฮอดแล้วก็เป็นสี่คนนะ ตอนนี้ก็ข้อยสิพาพี่น้องนี่เลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย แลงมันมืดแล้วเดี๋ยวนี้นะ เสียงกระปาด เสียงเขียดตะโอดฮ้อง เป็นเรื่องธรรมชาติเลย ทั้งเขียดตะโอดฮ้องเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือเป็นป่าถ้ำ โอ้ เขียดตะโอดมันมักอยู่ตามถ้ำ เฮาบ่เอาดอกเขียดนี่ เฮามีของกินแล้วพี่น้องเอ้ย เขาบ่ม่อนได้นก บ่เอามันได้พี่น้อง เขียดตะโอด เจอกระแมกกระแมกนี่ ฮ้องเลย เฮาจะบ่จับเอามันนะ เพราะว่าเฮามีของกินแล้วพี่น้อง พุ้น อยู่เนอพุ้นมีในเขต
ตัวนั้นมันกระติ้วอะนะ
ยังข้าวบ่ปะนี่
นี่เห็ดมาได้วิ่ง
โอ้
ได้มาวิ่ง
ว่าเสื้อบ่มีเนื้อก็กินตัวเห็ดนี่ก็อิ่มแล้วนี่เนาะ โอเคแล้ว เฮามาป่านี่ปะ
สมบูรณ์แล้ววันนี้นะ
บ่พอหิวเด้
มันเขตห้องข้างล่างข้างล่างเด้
มาฮอดแล้วก็บ่ฮอดเสื้อข้าวเสื้อมวยก่อนบัด ນົກເປົ້າເຮັດອາຫານແລງເຮົາ.
ຟັກຫຼົ່ນເສື້ອເຫັດເດ້.
ຟັກຫຼົ່ນເສື້ອເຫັດ ແຕ່ມັນນະໂນຫັ້ນເນາະ ມີແຕ່ຕອນມັນທັງໝົດນີ້.
ໂອ້ ນົກເປົ້າ ສູດມັນຢູ່ນົກເປົ້ານັ້ນ ເບິ່ງກົ້ນມັນເຫຼືອງຕົງ. ບ່າວຜູ້ໄທນອນປ່າ.
ໂອ້ ກະດູກຢູ່ນີ້ເຊະ.
ວ່າມວຍຄວາມວຳນະ ຮະ ມວຍຄວາມວຳນະ ມວຍເຂົ້າວຳນະ ໄດ້ຟ້ອນອ້ອມມັນ <laughs> ໄດ້ຟ້ອນອ້ອມສາມຮອບພຸ້ນເດ້ ເຂົາເວົ້າ ພໍ່ແມ່ພາເວົ້າມາແຕ່ເກົ່າ ມານອນດ່ານ ພີ່ເລີອັນນີ້ນະ ຂຶ້ນໄກ່ບໍ່?
ຂຶ້ນແລ້ວມາດັກນົກຄໍ.
ໂອ້ ດັກອັນກະຕ່າຍກໍໄດ້ ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ໄດ້.
ເຈົ້າຊື້ເອົາບໍ່?
ບາດນີ້ເຮົາກະຊິເຕມເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດຕີນເຫັດ ແລ້ວກະໜຶ້ງເຂົ້າ ພໍ່ຊິນເພິ່ນຫຼົກຂົນນົກ ໂອ້ ນົກກໍຫຼົກຂົນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້.
ພີ້ ພີ້ລຶກ.
ອໍ ຕົວພີ້ແທ້ເນາະ ກິນຈະແຕະອັນນີ້.
ດຽວສອງນ້ຳ ຢ່າມັນມາລາຢູ່.
ເຫັດຕາບນີ້ໄດ້ເສຍຫຼັງເພິ່ນຫຼັງມັນ.
ຢ່າມັນເປັນວັນພະຫັດ.
ເຫັດຕາບນະ ຫຼັງເພິ່ນຫຼັງມັນນະ ວ່າຈະໄດ້ ມັນປົນດຽວ.
ບໍ່ໄດ້ມີຂີ້ດິນ.
ບໍ່ມີດອກ ເຂົາວ່າຈະໄດ້ຢູ່ຊ່ຳນີ້ນະ ມັນມີໄດ້ມີໄປເລີຍເດ້. ອີກໜຶ່ງເອົາເລີຍເດ້ນະ.
ຢ່າຍຳອັນນັ້ນເຖີ ຢ່າຍຳແຈບ. ເຂົ້າກໍອາຍຂຶ້ນຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ປາໂຕສູດແຕ່ເຂົ້າເນາະ. ມີບ່ອນກົມນະ? ເອົາມາແມ ຄັນມີນະ. ມາຮອດເຮົາກໍຂົນເຄື່ອງອອກໄປເຮັດກິນນະ. ອັນນີ້ມາຄິດດິບເຮົານີ້ ເຮົາຖືມານີ້ ຫົວຜັກ ຕຳຂີ້ດິບນີ້ມັນຄັກ. ອໍ ຕະຜັກອີ່ຕູເນາະ ຂຽວອຸ້ຍເລີຍ. ເປັນເຊຟເບິ່ງມື້ນີ້ ເພິ່ນມາໃໝ່ ເພິ່ນເປັນແມ່ໂຄເບິ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຳແຈ່ວ ເຊີແກງເຫັດເຮົາ ແລ້ວກໍຈີ່ນົກເປົ້າ ຜຶກລົງປາ ຕະພີ່ນ້ອງມາເດີ ມື້ນີ້ແຊບໆນຳກັນ.
ໂອ້ ຂີ້ຕຸ້ຍເລີຍເນາະ.
ໂຢ ໄຫນໄດ້ ເຂົ້າ ຈຸ່ມນ້ຳແລ້ວບໍ່ເປົ່ານະ?
ຕິດ ຈຸບແລ້ວ ບໍ່ຕິດ ບໍ່ຕິດ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ.
ໂອ້ ໄດ້ສອງໂຕນີ້ ຄັກເລີຍ.
ນີ້ກໍໝໍ້ແກງເຫັດເຮົາກໍປຸງເຄື່ອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້ເນາະ.
หม้อนี่ก็หาซื้อตามท้องตลาดบ่มีเด้นี่
สั่งตรงมาจากรัสเซีย
โอเค บัดนี้เนาะ ฮะ เฮาสิค้างหม้ออันนี้ก็ แกงเห็ด นกเชิญนำหลัง
โอ้โห นกตีกับปูจะคน
เออ มื้อนี้ว่ำบ่ นี่เพิ่นบ่เงงแท้นี่ หม้อแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ค้างเรียบร้อย บัดนี้เฮาสิ เออ มันฟดแล้ว เฮาสิมาม่อนเป็นฟักนกมาเสิร์ฟบัดนี้ นกเฮาก็จี่เรียบร้อย ก็ต้องมีแต่มันทั้งหมด โคม แม่นโคมกูบ่
นี่มันอ้อเลย โอ้ มีได้มีผู้ใดเอาเท่านี้อ้อเนาะ
เอาตัวเติมมัน
เดี๋ยวมันสิ เอาไปเนาะ โอ้ เอ็ดกอกๆ เด้ สีลายวันนี้นะ
ลาบได้เนาะ เข้าหลายบ่เฮ้ย กงให้
หลายเลย
ผู้สาวมันไปลาบฝึกนะ
20 30 ผู้บาทหนึ่งนะ แต่วุ่นเอา
นี่แหละมา
ถ้ายังน้อยก็ได้กินแล้วบัดนี้
น้ำข้นตัวลงโลดเด้ เอานี่ลงไปเสิร์ฟนี่นะ เบิ่ง หม้อฝนบกๆ แล้วนี่ แปลว่าทีมงานเฮาเพิ่นลืมเสิร์ฟโหสิไข่ คือโหสิเคอแล้วนี่ <laughs> เสิร์ฟนำหลังก็ <laughs> โอ้ ตอนนี้สุกแล้วบัดนี้
กินส้มเมื่อกี้นี่
มันจะแซ่บเลยนี่ โอ้ พูด นี่ตอนเห็ดนี่ ผู้เห็ดยังอ่อนๆ เลย เห็ดบดพี่น้องเอ้ย อาหารเฮาก็สองเมนูเลยได้อยู่นี่ นี่ตอนนก ป้าเด้ ตอนนกเป่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งลองชิมมาก่อน
โอเคบ่
แซ่บ นี่ น้ำกินเฮา อันน้ำต้มนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามาฤดูนี้นะ น้ำมันยังบ่หลาย เฮาจะต้มน้ำกินเนี่ย ต้มเสียบ่ให้เผ็กมาหอมๆ พี่น้องเอ้ย ถ้วยก็เต็มเรียบร้อยนี่ เฮาจะเอาไปพุ้นบ่ ไปเนาะพุ้นบ่
ไปเลย เข้าดิ ไปแล้ว
โอ้โห <laughs> แสงนีออนเฮาตกเมื่อกี้สิ อาหารเฮาก็มาปรุงมาเรียบร้อย เตอ หม้อลึกเนาะ ทั้งเห็ด ทั้งนก
เดี๋ยวปรุงมาทางนี้แซ่บอยู่ย้าย
<laughs>
เนาะ โอเค เอาไป
มา ลงสระ
เอาเร็วๆ มือฮ้อน
มา เจ้าเนี่ยมัน
โอเค
น้ำมันแบ่งชุดนะ ตัวนี้มันหลายน้ำ
แบ่งน้ำก่อน
แบ่งน้ำมัน
กินบัดนี้
พร้อมเป็นที่เรียบร้อยทุกคน
บัดนี้อาหารเฮาก็พร้อมเรียบร้อย ทีมงานเฮาก็พร้อมเรียบร้อย กินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้ แซ่บๆ คือพี่น้องเอ้ย กินข้าวป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้นะ พาครอบครัว มื้อนี้นะพาทีมงานมากินข้าวป่านะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดคำน้อยแท้ อาหารมีถือปะบ่มื้อนี้
ข้าวฮ้อน
ข้าวฮ้อน
กินก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน
กินก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน มีแต่แนวฮ้อน บรรยากาศก็ฮ้อนอีก
เย็นๆ จักหน่อย โอเคเลย
มีแต่แนวฮ้อนเนาะมื้อนี้ สิ่งเฮ็ดแล้วบัดนี้
มา มาทุกคน เยอะเข้าเลย
โอ้ย น้ำลายแตก
ได้เป่าก่อนอยู่เฮาป้า
มีแต่แนวฮ้อน โอ้ อดบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย มา กินนำกันบัดนี้ อดบ่ได้ละ กินก่อนบัดนี้
ทุก 5 เปอร์เซ็นต์
ถ่ายก็ไปลง ถ่ายก็สบายดี
ค่อยเปิดไว้คือได้เนาะ เอา
ไก่ก็พอแล้วแต่เฮากล้อง
เฮาบ่
ตั้งกล้องเลย
คักแล้วนี่ ไก่บินปืน
หยัง
พอละ
อิ่มเรียบร้อยบัดนี้ อาหารเฮาก็พอดีหมดพอดีเลย บ่ชินเป็นผู้สำ สำเขาเป็นเด้ เขาว่าสำเป็น ข้าวก็สำ กินก็สำ น้ำก็สำเบิดเด้ ข้าวก็อิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ว่าทีมงานเฮาก็แยกย้ายกันไปหาพักผ่อน ซุมบ่ม่อนว่าสินขึ้นไปอาบน้ำอยู่เทิง ส่วนข้อยนี่กับไอ้พันแท็กเพิ่นน่ะ เต็มท่าสิหาบ่อยู่ เฮาจะนอนในนี้เลยนะ มื้อคืน มื้อแลงนี้นะ บ่อนนอนเฮานี่ นอนอยู่ปะถ้ำนี่เลยนี่ นี่
นี่แหละ
โอเคพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิได้ไปหาพักผ่อน หาอาบน้ำในนอนก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ มีคลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้ออื่นเฮาสิไปหากินพีเลอก็มันยังบ่รู้จักเลย